สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการถ่ายทอดสดตอนเวลา 4 โมงเย็นนะครับเราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็สินค้าที่อยู่ในตลาด TFEX นะครับวันนี้ ภาพของตลาดหุ้นในบ้านเราก็ถือว่ากลับมามีแนวโน้มที่ไม่สดใสอีกครั้งหนึ่งนะฮะตั้งแต่เปิดตลาดในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งตลาดทั้งในส่วนของตัวดัชนี SET แล้วก็ SET 50เนี่ยก็ ปรับตัวลงนะฮะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะฮะพอเข้าสู่ช่วงบ่ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะปรับตัวลงมากกว่าช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมานะฮะก็ตอนนี้ถ้าดูล่าสุดเนี่ยเซ็ตก็ติดลบอยู่ประมาณ 12.69 จุดนะฮะ อยู่แถวๆ 1,500 จุดแล้วนะฮะตอนนี้ในขณะที่ SET 50 เองก็ติดลบ 12.50 จุดนะฮะอยู่ที่ 938.52 จุด สาเหตุส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก แรงเทขายระยะสั้นที่มีออกมานะหลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นกันไปเมื่อวานนี้ก็คือตลาดก็ปรับตัวขึ้นมาแบบค่อนข้างร้อนแรงแล้วนะฮะเมื่อวานช่วงบ่ายนะพอมาวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาหนุนเนี่ยนักลงทุนก็เลย เทขายระยะสั้นออกมาเพื่อที่จะทำกำไรออกมาก่อนนะฮะโดยเฉพาะหุ้นในส่วนของกลุ่ม พลังงานอย่างเช่นกลุ่มโรงไฟฟ้าแล้วก็กลุ่มธนาคารเนี่ยวันนี้จะสังเกตเห็นว่าเจอแรงขายออกมา ค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวนะฮะส่วนสถานการณ์ในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในบ้านเราก็ต้องบอกว่ายังดูค่อนข้างน่าเป็นกังวลอยู่นะฮะเพราะ ที่มีการรายงานในส่วนของตัวเลขผู้ติดเชื้อ ที่ออกมาในวันนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อ ที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยยังค่อนข้างเยอะอยู่นะหลายร้อยคนเลยในวันนี้นะฮะที่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเรานะส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก การ ตรวจเชิงรุกนะฮะของเจ้าหน้าที่นะฮะก็คือเข้าไปในพื้นที่ที่มองว่ามีความเสี่ยงสูงแล้วก็จับเอาคนที่ มีความเสี่ยงเนี่ยเอามาตรวจดูว่ามีเชื้อไหมก็พบว่าในพื้นที่ อย่างในสมุทรสาครเนี่ยยังมีคนที่ติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมากนะฮะพอนำเอาตัวมาสุ่มตรวจหาเชื้อแล้วก็จะพบจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงอยู่ก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่ยังคงต้อง เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอยู่ในตอนนี้นะฮะก็จะเป็นเพียงจังหวัดเดียวนะฮะที่ยังเป็นพื้นที่สีแดงอยู่ส่วนจังหวัดอื่นๆเนี่ยเขามองว่าสถานการณ์มันเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะฮะก็อาจจะมีการผ่อนคลายมาตรการ ลงมานะฮะซึ่งวันนี้ก็จะมีการชุมนุมการประชุมของทางสบคชุดเล็กนะฮะเขาก็กำลังเตรียมในเรื่องของ มาตรการผ่อนคลายกิจการแล้วก็กิจกรรมในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อยลงนะฮะก็อาจจะมีการให้เริ่มมีการกลับมามีการเรียนการสอนนะฮะแล้วก็ให้มีการ สามารถเข้าไปทานอาหารได้ในร้านอาหารในช่วงเวลาที่มันดึกขึ้นนะฮะอย่างเช่นตอนนี้เขาบอกว่าสามารถทานในร้านอาหารได้ถึงเวลา 3 ทุ่มนะฮะต่อจากนี้ไปเนี่ย ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อยลงเนี่ยเขาก็อาจจะมีการขยายระยะเวลาให้คนเข้าไปใช้บริการได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นนะฮะร้านอาหารก็สามารถเปิดร้านได้นานขึ้นหลัง 3 ทุ่มก็ยังเปิดได้อยู่เพราะว่าจะอนุญาตให้มี ผู้เข้ามาใช้บริการได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นการผ่อนคลายมาตรการนะฮะซึ่งน่าจะมีออกมาแล้วเราน่าจะเห็นความชัดเจนในช่วงปลายสัปดาห์นี้เดี๋ยวทางสบคก็น่าจะมีการประกาศความชัดเจนออกมานะฮะ ส่วน ใน ส่วนของตัว หุ้นนะฮะที่มีมูลค่าการซื้อขายมากที่สุด 5 อันดับแรกในตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะอย่างที่บอก ในช่วงบ่ายเนี่ยจะพบว่าหุ้นในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้ากับกลุ่มธนาคารเนี่ยจะเจอแรงขายออกมาอย่างเช่นตัว EA นะฮะล่าสุดอยู่ที่69 บาทนะฮะในระหว่างวันไปทำจุดสูงสุดแถวๆ69 บาท 50แล้วก็จะมีในส่วนของตัว GPSC นะฮะ GPSC ล่าสุดก็อยู่ที่82 บาท 25 สตางค์นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวบ้านปูนะฮะบ้านปูล่าสุดก็ปรับตัวลดลงมานะฮะอยู่ที่11 บาท 10 สตางค์ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว K-Bank นะครับ K-Bank ล่าสุดอยู่ที่125 บาท 50นะฮะ แล้วก็ตัว STGT อย่างนี้นะฮะวันนี้ STGT ก็ขยับขึ้นมาได้นะฮะล่าสุดอยู่ที่41 บาท 50 สตางค์นะครับ ในส่วนของภาพทางเทคนิคนะสำหรับตัวดัชนีเซ็ตก็ กลับลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 1,500 จุดอีกรอบก็ต้องระวังนะฮะถ้ายืน 1,500 จุดไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะมีการปรับตัวลงต่อได้แล้วก็อย่างที่บอกไปในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือมันมีสัญญาณที่เรียกว่า bearish divergence เกิดขึ้นนะฮะแล้วตอนนี้ตัวเซ็ตก็ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของ ตัว bearish divergence นะเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงได้อยู่นะครับรวมถึงตัวเซ็ต50ด้วยนะฮะถ้าดูกราฟเนี่ยก็จะมี สัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องระวังอยู่นะฮะทั้งเซ็ตและก็ SET 50เนี่ยยังถือว่ามีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลดลงนะฮะส่วนตัว SET 50 Index Future นะซีรีส์ H21 ล่าสุดก็ติดลบอยู่ 15.20 จุดนะฮะอยู่ที่ 931.60 จุดก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ดีดขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงเลยในช่วงบ่ายนะฮะวันนี้ก็ปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ช่วงนี้ ยังคงต้องระวังอยู่ในเรื่องของการซื้อขายนะครับเพราะว่ามีความผันผวนสูงเลยทีเดียวนะฮะใครที่จะเข้ามาเก็งกำไรตัวฟิวเจอร์เนี่ยก็อาจจะต้องดูจังหวะให้ดีๆนะฮะเวลาจะเข้ามาเปิดสถานะไม่ว่าจะฝั่งซื้อหรือว่าฝั่งขายก็แล้วแต่นะแต่มองว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเก็งกำไรฝั่งขายหรือว่าฝั่ง short เนี่ยน่าจะได้เปรียบมากกว่านะฮะเพราะดูแนวโน้มของตลาดแล้วก็น่าจะ มีการปรับตัวลงต่อได้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าช่วงนี้ฝั่ง short เนี่ยยังน่าจะได้เปรียบมากกว่าฝั่ง long นะฮะก็ยังไงช่วงนี้ก็แนะนำให้เก็งฝั่ง short แต่ก็ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังอยู่นะครับส่วนทิศทางราคาทองในตลาดโลกก็ มีการชะลอตัวนะฮะล่าสุดก็อยู่แถวๆบริเวณ 1,847 เหรียญต่อออนซ์นะฮะ ปัจจัยสำคัญเลยที่จะต้องติดตามในค่ำคืนวันนี้ก็คือ ผลการประชุมเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะก็น่าจะออกมาในช่วงเวลา เช้ามืดของวันพรุ่งนี้ตามเวลาในบ้านเรานะฮะตอนเวลาประมาณตี 2 ตี 3ของเช้าวันพฤหัสนะฮะก็น่าจะทราบผลการประชุมเฟดนะซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์นะฮะว่าการประชุมรอบนี้เนี่ยเฟดยังน่าที่จะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ระดับ 0 ถึง 0.25% เหมือนเดิมนะฮะไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่นักลงทุนกำลังรอติดตามอยู่ก็คือถ้อยแถลงของประธานเฟดก็คือนายเจอโรมพาเวลนะฮะว่าจะมีมุมมองอย่างไรต่อแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐนะฮะรวมไปถึงจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้นโยบายการเงินในปีนี้อย่างไรนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดกำลังรอติดตามอยู่นะฮะก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะ ในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะฮะว่าประธานเฟดจะพูดอะไรบ้างนะฮะซึ่งมันน่าจะส่งผลมาถึงทิศทางราคาทองอยู่เหมือนกันนะฮะแต่เข้าใจว่าราคาตลาดซื้อขายทองคำที่สหรัฐเนี่ยน่าจะปิดก่อนที่ประธานเฟดจะออกมาพูดนะซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปนะฮะคือตลาดปิดไปก่อนแล้วเฟดค่อยออกมาพูดนะฮะก็ มันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบทันทีทันใดนะอาจจะต้องรอไปจนถึงหลังจากที่เฟดออกมาพูดแล้วนะฮะก็พรุ่งนี้เช้าตามเวลาในบ้านเราน่าจะเห็นความเคลื่อนไหวนะฮะของราคาทองโลกมากยิ่งขึ้นยังไงก็รอติดตามเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะฮะถ้าดูในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคก็ ดูเหมือนว่าราคาจะเข้าสู่โหมดของการชะลอตัวในช่วงสั้นนะครับเพราะว่า ตัวราคาทองเนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังนะฮะราคาอาจจะมีการชะลอตัวต่อได้นะฮะแนวรับเนี่ยเรามองไว้แถวๆบริเวณ 1,837 เหรียญนะฮะแนวรับแรกแนวรับถัดไปก็อยู่แถวๆบริเวณ 1,820 เหรียญนะครับส่วนราคาทองคำในตลาด TFEX บ้านเรานะฮะ Gold Online Future ล่าสุดอยู่ที่ 1,850.20 นะฮะติดลบไป 5.90 ก็แนะนำให้เก็งฝั่ง short เอาไว้ ก็ยังคงแนะนำให้ถือสถานะ short ต่อนะฮะส่วนเป้าในการทำกำไรก็อยู่แถวๆบริเวณ 1,800 ประมาณ 1,835 ถึง 1,825 นะครับจุดตัดขาดทุนเราให้ไว้แถวๆบริเวณ 1,865 ส่วนตัว ราคา Gold Future นะฮะซีรีส์ G21 นะฮะล่าสุดก็ติดลบอยู่120 บาทอยู่ที่ 26,340 บาทเราก็แนะนำให้เก็งกำไรฝั่ง short เอาไว้เหมือนกันนะฮะส่วนเป้าในการทำกำไรเราก็มองไว้แถวๆบริเวณ 26,250 แล้วก็ 26,100 บาทแถวๆนั้นนะฮะส่วนจุดตัดขาดทุนมองไว้แถวๆ 26,500 บาทนะฮะยังไงช่วงนี้ ก็คิดว่าเก็งกำไรฝั่ง short ในส่วนของตัว Gold Online Future แล้วก็ Gold Future ก็น่าจะมีจังหวะในเรื่องของการทำกำไรได้อยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำถามกันบ้างนะฮะที่ส่งเข้ามาใน Facebook Fanpage ของเรานะฮะก็จะมีถามเข้ามาเกี่ยวกับตัว TQM นะฮะถามแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะช่วงนี้ TQM ถือว่าแกว่งอยู่ในกรอบนะค่อนข้างไซด์เวย์นะฮะ แนวต้านแรกเนี่ยอยู่แถวๆบริเวณ 126.50 บาทนะฮะแนวต้านถัดไปก็แถวๆบริเวณ 135.50 บาทนะฮะก็ ช่วงนี้ยังค่อนข้างไซด์เวย์อยู่นะฮะ ก็คิดว่ายังไม่น่าจะขยับไปไหนไกลนะฮะ สำหรับตัว TQM แล้วก็จะมีในส่วนของตัว InTouch นะครับ InTouch ก็ช่วงนี้หุ้นในกลุ่มสื่อสารค่อนข้างแผ่วนะฮะไม่ค่อยมีการปรับตัวขึ้นมาสักเท่าไหร่นะฮะราคาหุ้นโดยส่วนใหญ่ก็มีการชะลอตัวลงมานะฮะ รวมถึงตัว InTouch ด้วยนะฮะ แนวรับเนี่ยเรามองไว้แถวๆบริเวณ57 บาทนะฮะแล้วก็56 บาทแถวๆนั้นนะฮะก็จะเป็นโซนแนวรับยังไงช่วงนี้คิดว่ารอตั้งรับก็แล้วกันนะฮะสำหรับตัว InTouch นะครับแถวๆ56 57 บาทนี่แหละครับก็จะเป็นในส่วนของคำถามนะฮะที่ส่งเข้ามาในFacebook Fanpage ของเรานะฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะฮะสำหรับการถ่ายทอดสดในช่วงเย็นของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะเย็นนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ